ใครจะรับบทตกปลา
สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคน คลิปนี้เราจะมาเล่น map เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด กัน
เต้เราเราสองคนแบ่งหน้าที่กันไหมหรือโค้ชคนใช่ไปตกปลา
เราจะมาเล่น map เอสซีพีสามศูนย์ศูนย์แปด นะคะก็คือ คลิปนี้ขอไม่ตัดต่อคลิปดีกว่าตอนนี้ขี้เกียจนะคะ
โอเคผมได้มันฝรั่งมาแล้วน้ำผึ้งได้ยัง
แต่จะอัดคลิปนะ
ไม่มีน้ำผึ้ง
จะอัดคลิปแต่ขี้เกียจตัดต่อคลิปนะ
ต้องรอสิงั้นนะ
ขี้เกียจตัดต่อคลิปช่วงนี้
ดอกไม้สีขาวเหมือนเราจะเห็นดอกไม้สีขาวด้วยนะ
ไม่อยากตัด เอาละเอาละเอาละ
ได้แล้ว
โอเค
มาหน้าผางเลย
โหตอนเช้านี่ว่าทุกคน
ไงได้มาแล้ว Lily of the Valley ได้ได้ได้ดอกไม้ขาวมาแล้ว
แป๊บนึง ขอถ่ายแบบ
โอเคโอเค
เฮ้ยค้างเว้ย
เท่ากับว่ารอไข่ไก่แล้วก็รอปลาจากโค้ด
ไข่ไก่
ปลาได้แล้ว
ปลาได้แล้วเหรอ
เฮ้ย
เอาไว้ได้แล้วแสดงว่าเหลือไข่ไก่ย่า
นี่ทุกคนมาสร้างบ้านกัน
อันนี้น้องไก่เมื่อไหร่แกจะให้ไข่ฉัน
ระวังไก่เดินเข้ากอง
คนบ้านใครไม่รู้ เรียบมากอะบ้านโคตรเรียบอะอุ้ยข้างในบ้าน
ไข่อ่ะ
ของกิน ของกิน โอ้
ไก่มันไม่โตเต็มวัยปะนี่เฮ้ยน้ำผึ้งได้แล้วน้ำผึ้งได้แล้ว
ขโมยแม่งเลย
เออได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยได้ดอกน้ำผึ้งได้แล้ว
ขโมยขโมยขโมย
ได้แล้วได้แล้วน้ำผึ้งได้แล้วน้ำผึ้งได้แล้ว
เยี่ยม
ขโมยให้หมดเลยเอาละขโมยได้แล้ว
โอเค
ขอพักอยู่บ้านหลังนี้แล้วกันนะ
โยนโยนทีละอย่างปะ เริ่มจากน้ำผึ้ง
ขอพักอยู่บ้านหลังนี้แล้วกัน ในเมื่อไม่มีใครอยู่แล้วก็นะ
ปลาลงเลยแล้วกัน
เจ้าของบ้านอาจจะดวงร้ายหน่อยเพราะว่ามีคนมาปล้นบ้านนะคุณ
แหละ
แต่แล้วก็ดอกลิลลี่นะ
เจ้าของบ้านอาจจะดวงร้ายเพราะว่า
แล้วก็ไข่
มีคนมาปล้นบ้านของเจ้าของบ้านนะครับ ของใครไม่รู้นะเริ่มปล้นแม่ง ไม่มีคนอยู่ดีนะครับ ไม่มีคนอยู่ไงฉันเลยมาปล้นเองอะฮ่า บ้านเขามีหน้าต่างด้วย มาผิดด้านผิดด้าน ช่วย นี่เขาแอบได้ด้วยโอ้
ไม่ต่างกับผอโรงเรียน ใครอ่ะ
สวัสดี เรา
ตอนนั้นคือบ้านใครไม่รู้ทุกคนเราไปดูกันไหม ถ้ามืดแล้วเราค่อยกลับบ้านของเรา
เราคือเทพารักษ์แห่งนี้
เราค่อยกลับบ้าน บ้านใครไม่รู้ไม่มีคนด้วยไม่เห็นชื่อเลย
ขอบใจที่ให้ของขวัญพวกเรานะ โอ้ยมีขยะไม่เอา
นี่ไงทางขึ้น
เจ้ามีอะไรที่อยากได้ไหม
โอ้ มีน้องแพนกวินด้วย
เจ้าต้องการอะไร
การอะไร
ตอนนี้เจ้าต้องการอะไร
นี่มีทีวีด้วยอ่ะดีกว่าบ้านหลังนั้นน่ะ
มีอะไรให้ต้องการไหมพวกเราคิดกันสิ
เดี๋ยวงั้นอันนี้จะเป็นบ้านหลังที่สองของเราแล้วกันนะ เดี๋ยวเอาน้องแพนกวินไปด้วย
อยากออกจากไปโรงเรียนนี้เหรอ
เทพารักษ์ถามจริงเป็นญาติกับผอปะเนี่ย
ได้สิ ฉันจะให้ปุ่มเธอ
ทำไมต้อง
แต่เธอต้องเล่นเกมก่อนนะ
ขอบคุณครับ
ปิดปิดปิดทุกคนปิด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 
อันนี้เป็นเกม
เชฟ
ผมเทวรักษ์พี่เต๋อซะด้วย
อ้าว
ต้องส่งคนมาหนึ่งคนเพื่อเล่น
มีแพนกวินอยู่แล้วนี่หว่า
ถ้าไม่ผ่านต้องส่งคนต่อไป
เจเค โอ้โหผม
เจเคเลยเดอะดาเตอร์อะ
เพื่อนผมเลยครับ
โอ๊ย ลงน้ำเลยเหรอ
อ้าว
เออ โอเค
โอเคมากินข้าวกันทุกคน
ต้องหน้าของนาง โอ้โห
หุยเยอะมากอะ
ถามไม่ถูก
กินให้หมดเลย
ได้เลยเทพรักษ์โอ้โทษโทษ
เยอะเยอะคุณครูนี่เป็นอาหารทะเลป่ะ
อร่อยมากทุกคนคือแบบอร่อยมาก
เป็น
แนะนำให้กินบ่อยๆครับทุกคนจะได้อ้วน เอาของไปย้ายไว้ในบ้านหลังนู้นก่อน
เป็นตอบโคตรมั่นใจ
อ่ากติกานะคะ อย่างเช่น คุณครูนี่เป็นอาหารทะเลป่ะ คุณต้องตอบว่านั่นมันปู
นั่นมันปู
ไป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 
ผมว่ามันไม่ได้แรปแหละต้องส่งคนเล่นมุกเก่งๆไป ใช่ โค้ช นะ โค้ช ไปเลยโบ๊ะบะ
ดอก ดอก
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านของเราเข้าบ้านของเรา
คุณครูนี่อาหารทะเลป่ะ
เร็ว
นั่นมันปู
ปูที่สัตว์เลื้อยคลานป่ะ
ได้เสียงได้เสียง
เจ้ยนั่นมันงู
ได้เสียง
งูที่วงกลมลึกๆป่ะ
อ้า
แต่มันดู
ซาแล้วอุ๊ยเอ็ดไปเอ็ดไป ไม่ได้แดกเขาหรอกโอ้ย
ปะ เฮ้ยนั่นมันดูเอ้ย เอ้ย เอ้ย จ้ะ
เอาไงแล้วทุกคนเอาสัตว์แล้ว
ดูเป็นสัตว์อ้วนๆสีชมพูป่ะ
เฮ้ย
อัดอยู่อัดอยู่ใช่ไหมโอเคโอเคอัดอยู่อัดอยู่ นึกว่าไม่อัดแล้วโอ้ยตกใจหมดเลย
เฮ้ย เย้เย้เย้
โห
ไอ้นี่เทพรักษ์เวอร์
พี่ชายเก่งมากเลยอ่ะ
อยู่ปะเนี่ย
เทพรักษ์ สี่จี ไว้เนี่ย
เอาเป็นว่าฉันจะมอบ
พักพักพัก
ปุ่มให้กับพวกเจ้า
นี่เรายังได้ปุ่มกันเหรอ
ใช่ใช่เพราะเราอยากออกจากโรงเรียนนี้ใช่
ก็ก็ก็คงเป็นปุ่มที่พาให้เราออกไปข้างนอกอะมั้งใช่ไหมเออ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้อ ฉันใบ้ให้อีกอย่าง จะออกไปจากที่เนี่ย ต้องมีรหัสสี่ตัว ระหว่างนี้เธอหารหัสให้เจอนะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บินไม่ขึ้นวะ
อืมประมาณนี้
ที่มันรักก็มาจากน้ำเขาบินขึ้นไปเฉย
โอเคปะ
เออเขาควรลงดินไหม ลงน้
โรงเรียนเรานี่มันแปลกขึ้นทุกวันเนอะ ใช่
นั่นสินะเราจะหา
เอาไงต่อ
ไปไปอยู่บ้านหลังนู้นไปไปไป
รหัสยังไงอ่ะ
เขาทิ้งไว้ใช่ไหมครับว่าให้เราหารหัสกันด้วย
ใช่ เป็นตัวเลขสี่ตัว
แปลว่าสี่
หืมมีบ้านสำรองไว้เยอะมากเลยพี่ แค่สองหลังเนี่ยนะที่เรียกว่าเยอะโอ้โห
ลองทางอื่นไหมที่เราไม่เคยไปกันอะ
แล้วนี่คือที่ไหนเนี่ย
กรีดลั่นเป็นหมูตาเป็นหมูตาแตกแล้วนะโอ้โห
สนามม้า อะไรอ่ะ
เลขที่
ตัวเลขที่
ไม่
สอง
สองอ้าวตัวเลขที่หนึ่งอ่ะ
ไม่สวยนี่ นี่ต้องอย่างนี้
วิ่งป่ะวิ่งดูป่ะวิ่งวิ่ง ดูไปดูไปดูวิ่งให้ดูก่อนวิ่งให้ครบก่อน นี่หรือเปล่า นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ๋อทางนี้เหรอ
อ๋อ
ป้าป้ามือลั่น
จุดไปแล้ว
ใช้อุปกรณ์อ๋อให้ขุด
มาทำเก้งนี้หนุ่มคนนี้วะ
อ๋องั้นเข้าได้แล้วไปไปเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
อ๋อให้ขุดดินตรงนี้แล้วเข้าไปทางนี้
ผมพูดตรงนี้ได้อ่ะ
นี่
โอเคโอเค
บ้านหลังนี้สวยนะ
ประตูอะไรอ่ะมีทุกที่เลยนะเนี่ย
มีห้องครัวไว้ด้วยตรงเนี้ย
นั่นน่ะสินะ
หรือว่าให้นับป่ะ
เอาแบบเอาแบบแบบ
เฮ้ย
นักเรียนทำไมไม่เข้าโรงเรียน
เอาเก้าอี้ตรงนี้ออกอะเนาะ
อุ้ยจะตีตูด เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยครู
เอาไป
อะไรเนี่ย
เตียงนอนโต๊ะทำงาน
เดี๋ยว แล้วครูมาจากไหนเนี่ย
เอาสไลด์ออกไป ทุกคนอย่าบอกไว้นะว่าเราชั่วมากเลยรู้ไหมทำไมปล้นบ้านคนอื่นอ่าเอาใหม่เอาใหม่ก็ได้ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าเอ่อเราเนี่ยจะเข้าเซิร์ฟ วี พี แล้วเราเนี่ยจะไปสร้างบ้านของเราเองนะคะเราจะไม่เราจะไม่เสกของเราจะเสกเฉพาะ ในยามฉุกเฉินหรือไม่ก็ใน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 ตาที่เราขี้เกียจไปเอาของนะคะ เกิน เกือบ เดี๋ยวพี่ขอยังไม่เข้าดีกว่านะคะขอกิน อ่ะของกินขอกินข้าวในบ้านหลังนี้หมดก่อน
เฮ้ยลุย
เดี๋ยวเอาเอส
คนไฟ
ซี พี ออกจากบ้านจริงเข้ามาได้ไงไม่รู้ไม่รู้ตัวสูงสูง
เราอยู่ขาย
นี่นี่นี่กินให้หมดเลยคนมาพักเขาจะได้ไม่ต้องมีข้าวกินเขาต้องหากินเองทุกคน
แต่เผาเยอะสิ
โคตรใจร้ายอะบอกเลย
เธออยู่ที่ไหน
อาจารย์
เธอ
อะไรอ่ะ
ภาพนี้
มีสี่เหลี่ยมกี่อัน
อ่ะสี่เหลี่ยมกี่อัน สองสามสี่ห้าหกหกอัน
หกเหรอ
ใช่เหลี่ยม
ทุกคนไฟลุกอยู่แอบก่อนแอบก่อน
เชฟเชฟ เชฟอุ้ยทุกคนเราเลี้ยงได้ เจ๊เจ๊ รับเป็นระเบียบมากอะ ดูดิกินให้หมดแม่งเลยกัน เป็นระเบียบมากอะดูดิ
แล้วไอ้ตัวเลขอะนับยังนับยัง
เพราะว่าแบบ อ่ะทุกคนดูไว้เราเราจะเห็นคำที่เป็นสีแดงไหม D R O P เรากด
ตกลงคืออาจารย์ไล่เราแล้วใช่ไหม
ไปมันจะต่อเป็นสูงสูงเหมือนสองอันเนี้ย
ไม่มีซีดี
แต่ถ้าทุกคนกดคำที่มีว่า B R O P S S T A C K ด้านขวานั่นแหละพอวางปุ๊บอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่จะมาเยอะๆเลยแล้วกันนะ
จาม
ยืด
เฮ้ยหรือว่าเลขห้า
การติดต่อ
นี่นะ พี่กด ด้านขวานะ อ่ะ มันจะไม่เป็นระเบียบเนาะ พี่เลยเอาเป็นแบบ B อะไรวะ B R O P ประมาณนี้เนาะ ไม่
อันนี้ตัวเลขสุดท้ายคือเลขหก
พอกดปุ๊บกดเรื่อยๆ มันจะระเบียบกว่าไง พี่เลยใช้ แต่ก่อนอ่ะพี่ใช้คำว่า
เราต้องวนกลับไปเปล่า
ไป
พี่ใช้เป็นขวาขวาด้านขวา
หาเลขหนึ่งให้เจอก่อนวนวนก่อนวนก่อนวนก่อนไป ไป
B R O P
อันนี้ไปยังอ่ะ
S T A
ยัง
C K อ่ะ พี่อ่านไม่ออกหรอก พี่อ่านได้แค่นี้
อะไรนะ
นั่นแหละ โคตรไม่เป็นระเบียบเลยบ้านอ่ะ บ้านอ่ะเป็นระเบียบแต่ของกินอ่ะไม่เป็นระเบียบ จริงๆนะ ออกไปดิไปไปดิไป เฮ้ยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก เดี๋ยวบักเดี๋ยวบัก ขอพักกัน
เอ้ยตรงนี้
พักดิพักกูเออ
อ๋อ
ต้องกดตรงหน้าจอรัวๆถึงจะได้นะ
มันสวนโรงเรียนนี่
เอาคำว่า วี ไอ พี เนาะ
ตัวเลขที่นี่คือตัวเลขที่สาม
วีพี
ลองหาตัวเลขเลขภาพเลขหนึ่ง
ชี้กดรัวๆเลยจ้า
ใช่
เช้าแล้วกูไม่สนเลยจ้า
หนึ่งหก หนึ่งตัวตัวสุดท้ายคือหก
ตัวตัวเลขที่สองเป็นอะไรนะ
เอ้
สองยังไม่ได้ไปเลยอ่ะ
ยขี้เกียจมาก
ต้องจำตัวเลขก่อนอ่ะตัวเลขที่สามคือหนึ่งตัวที่สี่คือหก
เดี๋ยวนี้ก็คิดว่าอ่าช่วงปิดเทอมเนี่ย
ก็เหลือสองกับหนึ่งตัวเลขที่สี่
พี่คิดว่าอ่า พี่จะอัดคลิปไว้เยอะๆ เอาตุนคลิปไว้เยอะๆเนาะ
เดี๋ยวลองก็ได้ต้องลองก่อน
เป็นจะเป็นคลิปที่พี่ไม่ตัดต่อนะคะ เพราะว่า
ใช่
ขี้เกียจค่ะถ้าว่างก็
ดูหน้าจอก่อน เราเจอหรือเพื่อความไวอุ้ยเคเคเลขงั้นเอางี้เราแยกกันไปคนละตัวไหมพี่ขวัญกับโค้ด
ถ้าไม่ขี้เกียจก็จะตัดนะคะ มา แล้วเออพี่ว่าพี่จะตุน
โอเคโอเค
งั้นเดี๋ยวผมไปกับเลขนี้
คลิปไว้เยอะๆในช่วงปิดเทอมเนาะ
เลข
เวลา เวลา เวลาปิดเทอมเวลาเปิดเทอมเนี่ยพี่ไม่ค่อยมีเวลาในการทำคลิปลงคลิปไง
อะไรเราบอกให้แยกกันอ่ะแยกกันหา
เออ พี่ไม่ค่อยมีเวลา พี่เลยมาอัดคลิปช่วงปิดเทอมดีกว่า
ไม่น่าจะใช่นาฬิกานะ
นี่บ้าน บ้านกระจกนี่ไง เราหาตั้ง
แถวเนี้ย
นี่เราหา เนี่ย เราต้องใช้ พี่นี่แหละต้องใช้มัน
ตัวเลขที่สอง
วาง
อ๋อ มีสนามม้าด้วย
เอามาวาง เอามาวาง
อื้อหือ
เราต้องเอามันมากองไว้ก่อน คน
เปิดทุก
แมป แมปที่เราจะเล่นแค่คนเดียวหรือส่วนตัวเนี่ย ก็คือถ้าเราจะเล่นแค่คนเดียวหรือส่วนตัว เราสามารถเสก เอส ซี พี ได้
หรือเราจะไปรวมกับ
ถ้าเราไม่เสกเลยสักตัวมันก็มี
เราจะแยก
เอส ซี พี ให้ทุกคน แล้วมันจะมีมาเพื่ออะไรถามจริง จริงไหมแล้วมันจะมีเพื่ออะไร โอ้ย
ครับ
เป็นเกมที่พี่เล่นได้นาน
ไม่มีปริศนาเลยนะ
เป็นเกมที่พี่เล่นเยอะกว่าเกมใดๆเลยนะ
งงอยู่เหมือนกันน่ะเอ้ยได้เลขสอง
ใช่ กองไว้เยอะๆกองไว้เยอะ
สองสามเนี่ย
มีเท่าไหร่กองให้หมดกองให้หมด
แล้วหนึ่งคืออะไรอ่ะ
คืออะไรกดแล้วมันจะเป็นเลขให้เหรอ
ใช่ต้องปิดไฟให้ถูกอ่ะ
วางไว้ใกล้ๆก่อน
มันมาเป็นตัวอะไรไม่รู้แล้วเราก็ต้องเปิดปิดแบบให้ถูกอะอย่าง
เอา วางไว้ใกล้ๆก่อน
อืม
ใช่ไหม
แปลว่ามันคือเลขสอง
เดี๋ยวเราจะเอาทีวีด้วยนะคะ เอาเองเลย
มันจะเป็นเลขหนึ่งใช่ไหม
เพราะขี้เกียจโดนมากก็
ใช่
ความจริงมันก็เสียเวลานะทุกคนแต่คือพี่สามารถนี่นี่ได้เว้ยเสกมาได้ หรือไม่พี่ก็สามารถอ่ะสมมติตอนกลางคืนพี่ปรับ
ตัวที่สาม
มันตอนกลางคืนพี่ไม่อยากให้มันเป็นตอนกลางคืนพี่ก็ปรับให้มันเป็นตอนเช้าได้ประมาณนี้ทุกคน
ห้าหรือเปล่า
ทำไมถึงห้า
ที่บอกว่าจาน
<laughs> รีบลบทิ้งแม่งเลยเหอะใจเย็น
เฮ้ย
เราอะเป็นนักเรียน
ใช่ห้าหนึ่ง
ไป Let's go เริ่มได้
สามเนี่ย
เราจะเริ่มทำการเพื่อนนะฮะ
ใช่ไหม
ใช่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 
เจ็บ
เก้า สอง
ตึ๊ด
หนึ่ง
ตึ๊ด
เก้าสอง
ภายในบ้านต้องเรียบร้อยกว่านอกบ้าน นอกบ้าน ไม่ต้องเรียบร้อยหรอกนะ วันที่ศูนย์เป็นคืนสีแดงเปล่าทุกคนอยากรู้
สี่เหลี่ยมกี่อัน
ถ้าเป็นก็เออนั่นแหละ ไม่รู้ ไม่ได้ก็ปรับให้เป็นตอนเช้าได้เนาะ
ก็คือถ้านับก็คือสี่เหลี่ยมหัวใช่ไหม
เอง
หน้าสองข้างนอกใหญ่สุดสาม
ไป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 
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
นี่ เว็บ นี่
ใช่ไหม
หกแปดเก้า
เดี๋ยวเอา
สี่เหลี่ยมไม่แม่
วางเอาโต๊ะวางไว้ตรงนี้ก่อน
ใช่ภาพนี้มีสี่เหลี่ยมสี่อัน สี่เหลี่ยมไม่ได้บอกถึงผ้าหรือว่าจัตุรัสแสดงว่าสี่เหลี่ยมอะไรก็ได้
ก็มีสี่เหลี่ยม
มันก็น่าจะหมดเลยป่ะทั้งหมดเลยก็เก้า
อืม
ไปลอง
เช็ด
ก็เป็นอะไรเก้าหนึ่ง
เช็ด
เก้าสอง
แล้วก็เอาแบบเป็นกระจกด้วยเอาไว้ส่องนะ
ไปลองกันประตูพิเศษเราพูดกันไหม
เราต้องการใช้กระ
เก้า
ต้องคือพี่เนี่ยจะต้องการ
เก้า
เปิดเองอัดคลิปอยู่ตอนนี้ต้องการใช้โต๊ะกระจกประมาณสี่อัน ตอนนี้ได้แล้วสองอันนะคะ อีกสองอัน
ที่ไม่ใช่ตรงนี้อ่ะมันเสียงดัง
ล้นบัสคือล้นบัสไปเถอะพวกเรา
หยัง
เก่งมากทุกคนที่เอาชีวิตรอดได้
งง นี่
เอ้า
แต่ไม่ตายหรอ
เพื่อน
นั่นสิ
เพื่อน
ไม่ตายหรอ
นี่นี่อันนึงเดี๋ยวเคส
เท่านั้นสนุกจังเลยครูนี่แอบมองคุณ
ครบแล้วสี่อันมา โต๊ะอันนี้โอเค
ดีใจดีใจ
ถือว่าเป็นการทดสอบที่เรียนมาได้ดีทุกคนสอบผ่านค่ะ
แล้วก็เออเราจะทำเป็นเอาตรงนี้เป็นประตูบ้านนะ
ได้เด็กแล้ว
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
เรียนใหม่
อะไรนะ
เอ้าเอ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 า
โอเคทุกคนกลับบ้านได้ค่ะ ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เดินกด
สามารถขึ้นมาสองได้นะคะ
นะคะ อย่าลืมซื้อรถสตูดิโอด้วยค่ะ
ตัวละเท่าไหร่คะอาจารย์
สามร้อยเท่านั้น
สามร้อยเท่านั้นทุกปีเลย
สีอะไรบ้าง ทุกสีสีขาวสีดำ
oversize นะใส่ได้ทุกคน
ใช่แล้ว
ขายเก่งเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวของไม่ตรงเลยอ่ะ
บ๊ายบาย
ทำไมไม่ไม่ไม่ตรงเลย
กลับบ้านอีก
ไม่ตรงแล้วมันจะไม่สวย นี่ โอ้ย ของมันไม่ตรงไงวะ ชิปนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่ <laughs> โอ้ยังชอบ มาอันนี้จะเป็นแบบด้านหลังเนาะ
ไปไว้เรารู้จักกันมานานแล้วนะ อือหือแล้วไงหรอแล้วไงหรอ
ต่อไปเด็กหญิงขวัญค่ะ
เชฟ ก็เตียงอีกอันนึงเออ
ห้า สอง สาม สี่
ไม่ค่อยตรงเลย
ห้า
รอดอีกแล้ว
รอด เด็กหญิงโบนะคะ
นี่นี่นี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อีกกี่นาทีเนี่ยยังไม่รู้เลย
สอง สาม สี่ ห้าเอ้ยได้เล่นเกมกับอาจารย์
เอ้ยเล่นเกมกับอาจารย์เกมนี้เกมอะไรเอ่ย
เกมแข่ง
แพ้ เล่นหนึ่งตานะคะ
เกมแข่งยิงธนูแล้วต้องยิงใครคะ
ต้องยิงด้วยกันนั่นแหละใครตายก่อนคนนั้นแพ้ค่ะ
<laughs> นี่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 ไป
ยิงในนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วเกลือนสีแดง
ใช่ต้องอยู่ในช่องนี้นะคะสามสอง
หายไม่ได้แดกกูหรอก ตกใจหมดเลยนะ ใช่แล้ววันที่สูงเป็นเกลือนสีแดง
หยุดเล่นไปเลยนะคะหนึ่งตา
แล้วก็หายไปด้วย
ต่อไปเด็กชายเต้ค่ะ
ครับ หนึ่ง สอง
ก็เดาว
สาม สี่
<gasps> ลุกขึ้น
แข่งเล่นเกมกับครูแพ้ถอยหลังสี่ก้าว
นี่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 ทุกคนนี่นี่นี่ไปเอากระจก
อ่าเกมที่เล่นในวันนี้นะคะ
ไปเอา
เกมลากยาว
กระจกนี่กัน
ลากยาวอีกแล้ว
เอาของมากองไว้
พูดอะไรก็ได้นะคะใครพูดได้นานที่สุดคนนั้นชนะ
เยอะๆ
หนึ่งสอง สาม
ดวง ดวงครับผมผมต้องการดวง อาจารย์
เอากับหัวทุกคน
โอ้ย
บ้านพี่ถ้าบ้านสวยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
เอาไว้เอาไว้
ถ้าบ้านพี่ออกผลแล้วเนี่ยถ้าบ้านพี่ถ้าบ้านเราสวยนี่อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับอย่ากวน
หนึ่งสองสาม
นี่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 เราจะปิดด้านหลังก่อนนะคะ
แพ้ค่ะถอยหลังสี่ก้าว
เดี๋ยวพี่จะ ถ้าสร้างมาเสร็จแล้วพี่จะเล่นจนกว่ากว่ากว่า
เลขเดิมนะคะ
จนกว่าจะ
ต่อไปเป็นเด็กชายไว้ค่ะ
วันที่ เท่าไหร่ดี วันที่สามสิบดีกว่าเนาะคิดไม่ค่อยอยากเล่นเยอะเดี๋ยวแบตหมด ก็ไม่ได้หมดเยอะขนาด เป็นอย่างนี้ มันปิดไม่พอเหรอโอ้ไปไปไป
นาฬิกาไม่ได้ใช้
อยากให้มีคนมาเล่นด้วยนะทุกคนจริงๆ
อ๋อ
เล่นด้วยได้ไหมคะ
ต่อไปเด็กหญิงขวัญนะคะ
โหลด Discord มาเลย
สองค่ะ
โอ้ยไม่ใช่ยู
สอง
โหลด Discord มา
เอาแล้ว
ถุย
ไม่มีอะไรเลยค่ะอาจารย์
เอ๊ะ
มันมีคนเดินไปโดนแล้วอ่ะ
เวลาอยู่ด้วยกันก็จะแบบพูดโทรคุยหากันได้เวลาเล่น
อ๋อมีคนโดนไปแล้วนะคะ
ได้
เกมไง
ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ
เออไงแต่ว่า
เด็กหญิง
เดินหนึ่งตาค่ะเด็กชายเต้เลย
ไม่อยากโทรเอา
อ๋อเด็กชาย
ทำไมอะ
อยากอยากพิมพ์เอา
เต้ค่ะ
อ๋อมันก็จะขึ้นแบบนี้แล้วก็คนดูมันก็จะแบบเกะกะตานะ
โอเค รอดตัวไป เด็กชายไว้นะคะ
เพราะมันไม่ใช่ในคอม
เอาเหรอ
สี่ค่ะ
อะไร
เออมันจะเกะกะตาคนดูก็ต้องมานั่งโทรพิมพ์เนี่ยนะ พี่บ้าเปล่า
โอ้ยใครจะถึงเส้นชัยก่อน
อ่าน่า
แล้วถ้าแบบ
กันนะ
ก็ได้วะ
พิมพ์ผิดคีย์บ่อย
ต่อไปเด็กหญิงขวัญค่ะ
พี่ก็ต้องคิดบ้างเลย
สองค่ะ
โอเคค่ะหนึ่ง
ก็จะรู้ไหมเนาะ
สอง
น่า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 ทุกคนนะทุกคนอย่าไปสนใจพี่เราเลยพี่เราขี้บ่นจะตาย
ได้รับการนางฟ้า
เออ
สี่ใช้ตอนไหนก็ได
เดี๋ยว้
เชีย
นี่นี่นี่
ไปเด็กหญิงโฟนะคะ
มือแขน
ห้า
กินน้ำแมวกินน้ำตัวกินน้ำตัวกินน้ำแมว
มานี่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  เราจะเอาโต๊ะมากองกองกองกันให้เยอะก่อนนะคะ
เล่นเกมกับอาจารย์ค่ะ
ตุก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 เอา
รู้สึกจะเป็นเกมเดิมนะคะเกมหมู
ตุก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 
ต้องให้คนมามองตา
นี่ครับผมไม่ช่วยครับหมูมอง
อืม
หมูมองนี่ใคร คน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
สอง
ติดเออ
อาจารย์ชนะค่ะ คุณหยุดเล่นหนึ่งตาไปค่ะ บางทีนะหมูยังมองเลย
หืม หิวข้าวเลย
ถ้าเป็นหมาอาจารย์
ปิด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 ให้หมดมีเท่าไรปิดให้หมด
ต่อไปเป็น
เราจะเล่นจนกว่าวันที่สามสิบ ถ้าคนดูอยากให้ เราเล่นถึงคืนที่เท่าไหร่ก็เม้นมาได้เลย สามารถข้ามคลิปก็ได้นะแต่ว่ามันจะนานไป
ต่อไปเด็กชายไว้นะคะ ห้าค่ะ
ชิบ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  ค่อยๆ
ทำเป็นมองหน้าทำงาน
อืมเรียบร้อย
ต่อไปเด็กหญิงขวัญนะคะ
อุ้ย
ห้าค่ะ
มาข้างในข้างนอกบ้านไม่ค่อยเรียบร้อยแต่ข้างในบ้านเรียบร้อยกว่าเออ มากกว่าเอาข้างในบ้านไม่ต้องเรียบร้อยมากกว่าเนาะ บ้านเราต้องมีความดูดี
โจรตำรวจสงสัยว่าคุณทำผิดโดนเข้าคุกหยุดคอยหนึ่งตา
โกงจัด
โอ้
อุ้ยใกล้เส้นชัยแล้วนะคะใกล้เส้นชัยแล้วนะคะ
การครับอาจารย์
คะ
ผมขอใช้การ์ดการ์ดของผมเขียนไว้ว่าสลับที่กับใครก็ได้คุณสามารถใช้ตอนไหนก็ได้
เอาแล้ว
สลับที่กับ คุณอะไร อยู่ที่คุณเลือกครับ ผมอยากดินเนอร์ผมขอสลับกับคุณไว้ครับ
อ้าว
ได้ วันนี้นี่ที่ดวงเรา
นี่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 
ตามผมยังครับเอ้ยต้องทอยเหรอ
ใช้การ์ดแล้วก็ต้องทอยให้เต้แล้วนะต่อไปเป็นเด็กชายไว้นะคะ
สเวป เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละ
ห้าค่ะ
โอ้โหเราไม่ตัดสินใจตั้งแต่แรกแต่เราก็ตัดสินใจแล้วนะทุกคนเนาะ
จะรีบกลับไป
เราถ้าเราพูดไม่ได้จริงก็ต้องขอโทษด้วยนะ
อ้าวไม่มีการ์ดแล้วใส่หยิบไปแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ละ
อ๋อ
ไงไม่อยู่ที่หลังคนอื่นทั้งหมดเลยเนี่ย
โอ้ ย
ต่อไปเด็กหญิงขวัญค่ะ
เมื่อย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 
หนูตายเลยอ่ะ
หนึ่งค่ะ
กลับด้านกลับด้านกลับด้าน
ได้เล่นเกมกับอาจารย์นะคะ
ปิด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 
อ่าได้เล่นเกมกับอาจารย์นะคะถ้าแพ้ถอยหลังก้าวนะคะ
ทุกคนระหว่างนี้เราขอเสกนะขี้เกียจเดินมากเลยเสียเวลา ขอเสกของเป๊บ
เริ่มเลยก็ได้ค่ะต้องมีดนตรีค่ะ
มีสามไหมคะ
หยุดเมื่อไหร่ใครนั่งก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะค่ะ
ตัวนี้เปล่า ไม่ใช่เอาไปทิ้งฉันไม่ใช่ สีไม่สวย สีพี่อ่ะ
จะหลับ
โอ้ หาหาหากันหากัน อืม อืม บ้าน่ะไวจัง
เด็กหญิงขวัญได้
สาหาสาหา
อาจารย์น่าจะเหวออะ
นี่นี่นี่เสียงไม่เยอะเลย เออ
หนูค่ะอ่าต่อไปเด็กหญิงโฟนะคะ
โอเค สเวป
อาจารย์คะหนูทำหมูตายแล้วหนูก็ยิงธนูใส่ไก่ตายไปเดียว
สี่ค่ะ
หนึ่ง สองสามสี่อ่ะเรื่องอันนี้อีกแล้ว
เออ
ไม่มี
อ่าวลาต่อไปนะคะ
ผมครับผม
เด็กชายเต้ค่ะ หนึ่งค่ะ
อุ้ย
ตั้งใจทำ
ไหนเอ่ย
ผมเนี่ยครับผมเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำ
ไก่ก่อนคนนั้นชนะแพ้หยุดได้หนึ่งตา เตรียมพร้อมนะคะ
เฮ้อเออ
หนึ่งสองสาม
เออ
ผมไปก่อน
อะไรวะเนี่ย
เด็กชายเต้ ได้เลยค่ะ
ครับ
ไว้ไว้
หยิบอีกรอบหยิบอีกรอบ
บูลลี่ตัวเอง เออแล้วก็มาโทษเราอ่ะ
นี่นี่นี่อุ้ยสวยอยู่เออต้องอย่างนี้ดิวะ ถึงจะสวย
หกนะคะ
ด้วยกัน
ต่อไป เออเด็กหญิงขวัญนะคะ
ถ้าตก ถ้าตกแต่งด้วยไฟเพิ่มเติมเนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ สวยมาก แต่ถ้าเป็นไฟสีเขียวแบบ ม่วงอะนะ
อีกแล้ว
มันคือมันจะสวยมากเลย
เขาต้องถอย
จริงๆไม่ได้พูดเล่นนะทุกคน
อ๋อ อ๋อ ถอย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 เพื่อความสนุกนะคะ ต่อไปเด็กหญิงโฟนนะคะ
ชิป
หนึ่งค่ะ
อ้าวโต๊ะหมดแล้วเหรอไวจังเสกใหม่ก็ได้วะ ใช้อีกเยอะเลยเหรอ
ต่อไป
ไป
เด็กชายเต้ค่ะ
โอ้ย อยากทุกคนคือเราอยากบอกว่าเราอยากได้เพื่อนมาเล่นด้วยนะคะ
เก้าอี้ดนตรี
อยากได้เพื่อนมาเล่นด้วยเนาะ
กติกานะคะ
แต่เอ่อเราจะโทรหาโทร
ถอยหลังหกเก้าเริ่มค่ะ
หากันดีกว่ามันจะมันจะสะดวกกว่านะ ก็อย่าลืมให้เบอร์กันด้วยแล้วกัน
แม่แมว
มาแล้วเหรอ แป๊บ อยู่ไปก่อนเลยแม่มาน่ะ คลิปอยู่
มาดิคะ
โทษโทษโทษ
ไปทำผิดแล้วบอกก่อน
โอ้ปิดปิดปิด
เรียก
ว่า อ้าวค้าง
เออเด็กชายเต้ได้ไปนะคะ
โอ้สัตว์แล้ว
แบตโทรศัพท์หมดเฉยเลย เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ